จากพระราชดำริของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ที่ทรงเชื่อว่าผู้พิการสามารถพึ่งพาตนเองได้ และเป็นประโยชน์ต่อสังคม หากได้รับโอกาสในการฟื้นฟูสมรรถภาพที่เหมาะสม กระทรวงสาธารณสุขจึงได้สนองพระราชดำริ จัดตั้งศูนย์สิรินธรเพื่อการฟื้นฟูสมรรถภาพทางการแพทย์แห่งชาติขึ้น โดยการดูแลของแพทย์หญิงดารณีสุวพันธ์ ผู้อำนวยการศูนย์สิรินธรที่มุ่งมั่นจะพัฒนาศูนย์สิรินธรให้เป็นศูนย์แห่งความเลิศทางด้านการฟื้นฟูสมรรถภาพ เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชนและผู้พิการ และในวันนี้ค่ะ อุ๋ยจะพาคุณผู้ชมมาเปิดหูเปิดตาทำความรู้จักกับศูนย์สิรินธรกันค่ะ ไปดูกันนะคะว่าที่ศูนย์สิรินธรแห่งนี้จะมีบริการอะไรกันบ้าง สวัสดีค่ะพี่เอ
สวัสดีค่ะค่ะ
ทำไมวันนี้ดูคนน้อยๆจังเลยอะคะ
ค่ะก็ช่วงบ่ายของที่นี่ส่วนใหญ่บริการเราก็จะน้อยกว่าช่วงเช้าอะค่ะส่วนใหญ่คนไข้จะมารับบริการตอนเช้ามากกว่าค่ะ
อ๋อ แล้ววันนี้พี่เอจะพาอุ๋ยชมในส่วนไหนอะคะ
ค่ะ ก็ทั้งหมดของงานกายภาพบำบัดนะคะแต่ค่ะเดี๋ยวเริ่มจากจุดแรกเลย
จุดแรกที่พี่เอพาอุ๋ยไปดูก็คือ ที่สำหรับให้คำปรึกษาและก็ทำบัตร ระหว่างที่รอทำการกายภาพบำบัดค่ะ ห้องแรกที่เราจะไปก็คือห้องไฟฟ้าบำบัดใช่ไหมคะ
ค่ะห้องไฟฟ้าบำบัดก็จะเป็นกลุ่มผู้ป่วยที่มีอาการปวดกระดูกและกล้ามเนื้อต่างๆนะคะกระดูกเสื่อมข้อเสื่อมนะคะ
สำหรับห้องนี้นะคะก็จะมีเครื่องมือที่ใช้สำหรับการรักษา ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดึงคอ เครื่องดึงหลัง เครื่องอัลตราซาวด์และเครื่องให้ความร้อนลึกความร้อนตื้นต่างๆ สำหรับผู้ป่วยที่มีอาการปวดเกี่ยวกับกระดูก กล้ามเนื้อข้อยึด และผู้สูงอายุที่กระดูกเสื่อมค่ะ ห้องต่อไปคือห้อง
พละบำบัด ค่ะพละบำบัดลักษณะพละบำบัดก็คือเหมือนออกกำลังกายนะคะจะเป็นห้องออกกำลังกายก็จะเป็นโซนที่มีทั้งเตียงฝึกฝึกคนไข้นะคะมีเบาะนะคะแล้วก็มีอุปกรณ์ช่วยฝึกในเรื่องของจักรยานหรือว่าเครื่องฝึกยืนต่างๆนะคะผู้ป่วยที่มาใช้บริการในส่วนนี้เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่เป็นอัมพาตครึ่งซีกอัมพาตครึ่งท่อนนะคะผู้ป่วยแขนขาขาดหรือว่าผู้สูงอายุที่มีปัญหาในด้านของการเคลื่อนไหว คือเราจะเน้นฝึกให้คนไข้เนี่ยสามารถเคลื่อนไหวได้ใกล้เคียงปกติ หรือว่าสู่ภาวะปกติให้มากที่สุดนะคะ
คุณผู้ชมคะ นอกจากศูนย์สิรินธรจะให้การบริการด้านกายภาพบำบัดแล้ว ยังมีการให้บริการอีกหลาย ๆ ด้านเลยล่ะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นงานแก้ไขทางด้านการพูด เพื่อการฟื้นฟูด้านภาษา และการพูดเสริมผู้บกพร่องในด้านนี้ค่ะ งานกายอุปกรณ์ บริการกายอุปกรณ์เทียมและเสริมค่ะ งานกิจกรรมบำบัด งานฝึกทักษะคนพิการ ศูนย์สาธิตอุปกรณ์เครื่องช่วยคนพิการ งานบริการผู้ป่วยภายใน และงาน day care ค่ะซึ่งงาน day care ก็จะเป็นการบริการดูแลรักษาผู้สูงอายุ ผู้ป่วย ผู้พิการ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้การฟื้นฟูอย่างครอบคลุม ทั้งทางด้านร่างกาย จิตใจ และก็สังคมค่ะ รวมทั้งให้ความสำคัญในการเข้าถึงความต้องการในการดำรงชีวิต และการมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ ในสัปดาห์หน้าค่ะ อุ๋ยจะพาคุณผู้ชมไปดูอีกสองห้องที่เหลือ ซึ่งมีเครื่องมือที่ทันสมัย และเป็นนวัตกรรมใหม่ ที่นำมาใช้เพื่อพัฒนาสมรรถภาพในการเดินของผู้ป่วยและผู้พิการค่ะ ยังไงอย่าลืมติดตามชมกันให้ได้นะคะ